สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของ ชาวราศีกุมนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง คุณฮอตมากๆนะคะในช่วงนี้นะ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ สวยหล่อนะ แล้วก็ดูเก่งดูฉลาดมากๆเลยค่ะ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีไฟนะคะ มี passion กับการทำงานมากๆเนาะ คุณ เก่งค่ะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร นกมองว่าคุณอยู่ในจุดที่ สามารถที่จะ balance ชีวิตของคุณได้ พลังงานของคุณได้นะคะ คุณอาจจะมีการ ทำทั้งทำงานแล้วก็การเดินทางท่องเที่ยวก็ได้เหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่าคุณรับผิดชอบงานแต่อีกมุมหนึ่งคุณก็ได้ใช้ชีวิตของคุณนะคะเนาะนกมองว่า บางคนเนี่ยได้ทำงานในสิ่งที่ ตัวเองชอบ แล้วก็ได้เที่ยวด้วยได้เดินทางด้วยนะคะ ก็เหมือนกับเป็นอะไรที่ลงตัวนะคะ ในช่วงนี้เหมือนกับตัวคุณเองนะคะ สามารถที่จะ ยืดหยุ่นกับชีวิตของตัวเองได้นะคะ แล้วก็ ทุกอย่างลงตัวนะคะ คุณสามารถที่จะจัดสรร พลังงานการใช้ชีวิตของคุณได้นะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวด้วยในช่วงนี้ มาดูซิความรักเป็นอย่างไรนะคะสำหรับ ราศีกุมนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบ เด็กถือถ้วยนะคะ มองว่าคุณกำลัง จะมีคนเข้ามาพิชิตใจคุณนะคะ หรือคุณน่าจะไปแบบ ชนะใจใครได้สักคนหนึ่งเนี่ยแหละนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่านะคะ พลังงานชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ หรือพลังงานของธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนคนนี้อาจจะเข้ามาเพื่อที่จะทำความรู้จักคุณนะคะ อยากที่จะ action ให้คุณเห็นนะคะ ว่าเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับคุณไพ่10เหรียญน่ะเป็นพลังงานที่แบบว่ามีคนอยากจะเข้ามาจริงจังกับคุณนะคะไพ่ The Star นะ ช่วงนี้คุณโดดเด่นนะคะ คุณดูดี คุณมีเสน่ห์นะ คุณกลับมาดูแลตัวเองดีนะคะ ทำให้ตัวเองเนี่ยสวยหล่อมากขึ้นนะคะ นกมองว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์มากๆเลยอะที่คุณจะสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าคุณเปิดใจนะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย เขาก็คาดหวังแหละนะคะในความสัมพันธ์นี้แล้วเขาก็ อยากจะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะ ครอบครองหัวใจคุณให้ได้ ราศีกุมภ์นะคะ จะมีคนเข้ามารักคุณมาอยู่เคียงข้างคุณนะคะ คนที่ เขาเข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยนะคะ กลับมาเชื่อแล้วก็มีความหวังกับความรักอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วช่วยเยียวยาบาดแผลของคุณได้นะคะ บาดแผลทางความรักที่คุณเคยเจอเคยผ่านมาเนาะ หรือถ้าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คาดหวังหรือไม่อยากที่จะเปิดใจในเรื่องของความรักแล้ว แต่คนคนนี้แหละค่ะ ที่จะเข้ามาทำให้คุณเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะชัดเจนกับคุณมากๆ ขอดูความรู้สึกที่เขามีให้กับ ชาวราศีกุมภ์นะคะ มีพลังงานของ ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร รักต่างวัยได้นะคะ พลังงานไพ่6ถ้วยนะคะ The Moon ไพ่ราศีมีน ลัคนามีนเนาะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก็คือ เขาอาจจะรอเวลาที่จะมาพบมาเจอคุณก็ได้ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันนะคะ เขาอยากมาเจอคุณ เขารู้สึกผูกพัน แล้วก็มีความรู้สึกที่ จริงใจกับคุณนะคะ ไพ่6ถ้วยเนาะ เป็นความรักความห่วงใย เป็นความปรารถนาดีนะคะ นะ มีความหลงไหลในความเป็นคุณนะคะ แล้วก็ รอคอยนะคะ ปรารถนาที่จะได้เจอคุณ ได้ใช้เวลากับคุณ ขอดูหน่อย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีก คนคนนี้อาจจะอยู่ห่างไกลกันได้นะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ก็เหมือนกับตัวเขาเนี่ยสนใจคุณมากๆนะ เขาเป็นคนที่ก็อยู่ในจุดที่เลือกได้เนาะ ด้วยพลังงานไพ่7ถ้วยกับ9เหรียญเนี่ย นกมองว่าเขาเองก็มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ แต่ตัวเขาเนี่ยนะ สนใจคุณ เขามองว่าตัวคุณเน่ยเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เข้ามาแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านได้เนาะ คุณเกี่ยวข้องกับคนไกลชาวต่างชาติได้นะคะ คนที่เขาโดดเด่นแล้วก็มีเสน่ห์ เพียบพร้อมนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นรักที่ใช่อ่ะนะ เป็นรักที่ใช่นะคะ เป็นคนที่เขาอยากจะ พยายาม พิชิตใจคุณนะคะ เขาชื่นชมคุณนะ แล้วก็เขามีความรู้สึก ภาคภูมิใจในความเป็นคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสง่างามของคุณ ความเก่งนะคะ รูปร่างหน้าตาของคุณนะคะ ความฉลาดของคุณนะ เขาก็ชื่นชมนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาววันเสาร์นะ ไพ่สามไม้ นกมองว่าบางคนเนี่ยนะ พลังงานส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ เครื่องมือสื่อสาร หรือว่าเป็นรักทางไกลนะคะ คนคนนี้เขาคิดวางแผนถึงการเดินทางนะ คิดวางแผนเกี่ยวกับอนาคตในความสัมพันธ์นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นกบอกว่า นกมองว่าอย่างนั้นนะคะ ขอดูนะคะ action ของเขาเนาะ ไพ่8ถ้วยเขาก็คงไม่ไปไหนจากคุณเขาไม่อยากห่างจากคุณนะคะ หรือ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรในเรื่องของความรักแล้วนะคะแต่คุณก็ทำให้เขาเนี่ยกลับมามีความหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาพร้อมที่จะละทิ้ง ตัวเลือกอื่นๆโอกาสอื่นๆนะคะเพื่อที่จะ มาผูกมัดกับคุณก็ได้นะเนี่ยโอ้ไพ่เก้าดาบนะคะถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขากลัวการผูกมัดนะคะเขาก็คิดแล้วนะคะนะไพ่7เหรียญทำให้เขาคิดถึงเขาเนี่ยคิดถึงการที่อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปอีกระดับหนึ่งเนาะไพ่แฮงแมนเขาอาจจะคิดว่าเนี่ยก่อนหน้านี้เขาอยู่คนเดียวได้นะคะเขาอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมี ครอบครัวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณเข้ามาเปลี่ยนความคิดเขาเนาะเหมือนคุณเอาเขาอยู่นะคะเป็นพลังงานที่ เขาก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาแหละนะคะด้วยพลังงานไพ่7เหรียญนะคะนกมองว่า เขาก็ต้องยอมรับนะคะว่าก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากมายนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่การที่เขามาเจอคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าเป็นอะไรที่คลิกมากๆนะคะเข้ากันได้ดีรู้สึกว่าคุณก็ดึงดูดใจเขามากๆนะคะ คุณก็เอาเขาอยู่แหละนะคะด้วยพลังงานไพ่สเตรงนะคะ นะเอาเขาอยู่นะคะแล้วเขาก็ อยากอยู่กับคุณนะคะอยากมีคุณเป็น คนรักนะคะเป็นคู่ชีวิตอยู่เคียงข้างเขาแบบนี้ เขาก็คงจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน เกิดการคอมมิตนะคะหรือพัฒนาต่อ เดี๋ยวนะทุกคน <laughs> ไพ่กระเด้งออกมาเนาะ action ของเขาเนี่ยเขาจะแบบ คือนกมองว่าคุณเป็นคนที่แบบ กุมหัวใจของเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานของ ชาวธาตุดินได้นะคะ เขาอยากมั่นคงกับคุณเขาอยากที่จะปกป้องดูแลความสัมพันธ์นี้นะคะสิ่งที่นกเห็นเนาะก็คือเขาอยากซีเรียสจริงจัง จากคนที่เขาอาจจะกล้ากลัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จากคนที่เขามีกำแพงสูงในเรื่องของความรักนะคะ ตัวเขาเองก็จะ กล้าหาญมากขึ้นชัดเจนมากขึ้น ว่าเขาต้องการความสัมพันธ์นี้นะคะพลังงานชาวธาตุลมค่ะเมถุนตุลกุมนะคะหรือเจ้าของธุรกิจนักลงทุนก็ได้นะคะคนคนนี้เขาจะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนแล้วเขาก็จะ รักคุณอย่างมั่นคงนะคะพร้อมที่จะ support คุณดูแลคุณนะคะ เป็นคนที่น่ารักสำหรับคุณนั่นเองนะนี่ก็เป็น สิ่งที่เขาจะทำนะคะขอดูไพ่สรุปหรือว่าไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับชาวราศีกุมนะคะสำหรับ คลิปนี้ไพ่10ดาบนะคะ ไพ่บอกว่าบางทีนะคะคุณอาจจะต้องเจ็บต้องเสียใจผิดหวังกับความรักที่ผ่านมานะคะเพื่อที่คุณกำลังจะได้รับ ของขวัญแห่งความรักนะคะเพื่อที่คุณจะได้เจอคนคนนี้ก็ได้คุณอาจจะต้องจบกับคนที่ไม่ใช่เพื่อที่คุณจะได้เจอความรักที่ใช่ความรักที่ดีก็ได้นะคะไพ่สองถ้วยขึ้นมาเนาะ อะไรที่คุณเคยเจ็บปวดมากๆนะ บางทีก็ ทำให้คุณได้เติบโตนะคะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ย รักได้ดีขึ้นนะคะก็ทำให้คุณเนี่ยได้เจอกับความรักที่ใช่นะคะแล้วคุณก็สามารถที่จะ รักษาความรักครั้งนี้ไว้ได้เนาะประมาณนี้นกมองว่า คุณกำลังจะ สมหวังในเรื่องของความรัก นะความเจ็บปวดใดๆก็ตามนะกำลังจะสิ้นสุดหรือว่ายุติลงแล้วนะคะกำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะทุกการรับชมรับฟังทุกการ support ให้กับช่องของเรานะคะใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมคุณก็ add ไลน์นะคะเข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจนะคะคุณก็สามารถ ติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ